สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศกันดีกว่าประจำเช้าวันเสาร์ที่ 15 สิงหาคม 2020 ครับ โอ้โห เป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่สกอร์เหลือเชื่อจริงๆครับ บาร์เซโลนาเนี่ยแพ้ให้กับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไป 2-8 ด้วยกัน โอ้โหต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่พี่เสือของเรานี่ดุซะเหลือเกินครับ ก็เกมนี้นะฮะบาเยิร์นเนี่ยนำไปก่อน 1-0 เร็วมากครับ ตั้งแต่นาทีที่ 4 จากโทมัสมุลเลอร์ครับ ก่อนที่บาร์ซ่าจะมาตีเสมอได้ในนาทีที่ 7 จากการทำเข้าประตูตัวเองของดาวิดอาราบาครับ ก็ 1-1 เร็วนะฮะ แต่ต้องบอกว่าเกมเนี่ยบาเยิร์นดีกว่าเยอะครับ แล้วก็มาได้ประตูที่ 2 จากอีวานเปริซิตครับในนาทีที่ 22 เซิร์ชแกนาบี้ครับยิงเข้าไปในนาทีที่ 28 นำห่าง 3-1 ครับ แล้วก็ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับนาทีที่ 31 ครับโทมัสมุลเลอร์ยิงประตูที่ 2 ของตัวเองครับทำให้บาเยิร์นนำห่าง 4-1 ฮะพอมาครึ่งหลังเนี่ย บาร์ซ่าเหมือนจะมีความหวังนิดนึงครับเพราะว่าหลุยส์โซเลสครับมายิงตีตื้นครับในนาทีที่ 57 ตามหลังมาเป็น 2-4 ครับแต่แล้วฮะบาเยิร์นก็แบบโอ้โหมายิงเราใช่ไหมนั้นขอยิงคืนครับเพราะว่าโจชัวกิมมิกครับยิงเข้าไปในนาทีที่ 63 นำห่าง 5-2 แล้วก็เลวันดอฟสกี้ครับยิงประตูแรกของตัวเองในเกมนี้ฮะในนาทีที่ 82 ทำให้นำห่าง 6-2 ครับแล้วก็เลวาเนี่ยขึ้นนำเป็นดาวซัลโวที่ 14 ประตูด้วย แล้วก็ 2 ลูกสุดท้ายของบาเยิร์นครับบอกเลยว่าจี๊ดใจบาร์ซ่าสุดๆนะฮะเพราะว่าคนที่ยิงก็คือฟิลิเป้คูตินโญ่ครับยิง 2 เม็ดในนาทีที่ 85 แล้วก็ 89 ครับยิงต้นสังกัดของตัวเองนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะฮะวันนี้สำหรับบาเยิร์นมิวนิกจบเกมก็เลยถล่มบาร์ซ่าไป 8-2 ครับเกมนี้บอกเลยว่าบาเยิร์นเหนือกว่าบาร์ซ่าแบบเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำของ เสือใต้เองครับการจ่ายบอลที่ค่อนข้างคมครับเกมลุกนี่สร้างสรรค์โอกาสยิงได้เยอะมากๆครับและกองหลังของบาร์ซ่าเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆฮะก็เลยทำให้วันนี้นี่บาเยิร์นก็ทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปได้นะโอ้โหสุดยอดจริงนะฮันเซ่ฟลิกนี่ ทำทีมได้เจ๋งจริงนะคือตั้งแต่ restart เป็นต้นมาเนี่ยในบุนเดสลีกาเนี่ยโอ้โหบาเยิร์นนี่ฟอร์มโหดมากๆจนมาถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ บาเยิร์นเนี่ยเขาคว้าแชมป์ในประเทศไปแล้ว 2 ถ้วยครับนั่นก็คือบุนเดสลีกาแล้วก็ทางเดเบโพคาวครับถ้าได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกจะเป็นการคว้าแชมป์เป็นทริปเปิลแชมป์เลยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่ามาแรงจริงนะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกส่วนบาร์เซโลนาก็ไม่เป็นไรครับก็ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยครับปีที่แล้วก็ตกรอบโดนลิเวอร์พูลเขี่ยไปนะปีนี้ก็มาโดนบาเยิร์นถล่มอีกนะฮะโอ้บอกเลยว่าเป็นปีที่ย่ำแย่ของบาร์เซโลนาจริงๆมากันที่โปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศคู่สุดท้ายครับในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะเป็นแมนซิตี้ครับจะพบกับทางโอลิมปิกลียงตอนตี 2นั่นเอง โดยที่รอบรองชนะเลิศครับก็สายบนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะนั่นก็คือแอร์เบลซิครับจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็สายล่างบาเยิร์นมิวนิกครับเข้าไปรอแล้วนะฮะรอเจอผู้ชนะระหว่างแมนซิตี้กับทางโอลิมปิกลียงฮะก็บอกไว้เลยว่าสายล่างเนี่ยใครเข้ามาเจอกับบาเยิร์นก็ทำให้สนามลุกเป็นไฟแน่นอนครับในรอบรองชนะเลิศเนี่ย